สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชบลูกาศให้อกกาศราชทูตต่างประเทศประจําประเทศไทยเฝ้าทูลอองทุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งและอักษรสารตราตั้งวันนี้เวลา18นาฬิกา37นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกนับพระที่นั่งอมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชโรการให้นายแดนนี่แอนนันซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลออนทุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกกราราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดํารงตําแหน่งเป็นเอกกราราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำประเทศไทยนายแดนนี่แอนนันเคยดํารงตําแหน่งเป็นเอกกราราชทูตราชอาณาจักรเดนมาร์ก ประจำสาธ,ธารณรัฐตรุรกีมาก่อนนายมคัมมุมบาซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเฝ้าทุลออนทุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธ,ธารณรัฐแซมเบียประจำประเทศไทยในการมาดํารงตําแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธ,ธารณรัตแซมเบียประจํประเทศไทย นายมขคมมุมบาได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกกรจัครธาชทูตสาธารณรัฐแซมเบียประจำมาเลเซียด้วยนางเอทิริสิงห์เหออารัชจิลาเคศียานีวิทยันตีเอทิริสิงห์เหซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทุลออนทุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกาครราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยสีลังกาประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกัครราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยสีลังกาประจำประเทศไทย นางเอทิรรีสิงเหอารัชจิลาเคสียานีวิทยันตีเอธิรรีสิงเหเคยดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การวิจัยและฝึกอบรมกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยสีลังกามาก่อนนายไฟยาสมุรชิตกาซีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลอนทุลีพระบาทถาวายอักษสรสารตราตั้ง เป็นเอกัครราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนบังกลราเทศประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกัครราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนบังกลราเทศประจำประเทศไทยนายไฟยัสมูริชิสกาซีเคยดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมกิจการเศรษฐกิจพหุภาคีและรักษาการอธิบดีกรมสหประชาชาติกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนบังกลราเทศมาก่อน นางคริสตินากูวายาซันโทปูโรสซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัคราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัคราชทูตวิสามันผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทยนางคริสตินากูวายาซันโทปูโรส เคยดำรงตำแหน่งเอกัคราชราชทูตสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำาสาธารณรัฐบาแกเรียมาก่อน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายปราโบโวซสุบิยันโตในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียในวันที่20ตุลาคม2567ความว่าพระนาท่านนายปราโบโว์สุบิยันโตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินโดนีเซียกรุงจาการ์ตา ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณารัฐอินโดนีเซียข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบความสุขสวัสดิ์และความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอินโดนีเซีย การที่ท่านได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งจากการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้สะท้อนอย่างชัดเจนถึงความไว้วางใจและความเชื่อมั่นของประชาชนชาวอินโดนีเซียต่อการเป็นผู้นำและนโยบายของท่านด้วยนโยบายในการปฏิรูปภายในประเทศและนโยบายการต่างประเทศตามลำดับความสำคัญของท่านประธานาธิบดีทั้งภูมิภาคนี้และนานาประเทศก็จะสมหวังที่ได้เห็นอินโดนีเซียมีบทบาทอันโดดเด่น และเข้มแข็งในการจริลงเสถียรภาพและสันติภาพอย่างยั่งยืนสัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยและสาธารณารัฐอินโดนีเซียตลอดระยะเวลากว่าเจทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันมีคุณค่าและสำคัญยิ่งต่อประชาชนชาวไทยประเทศของเราทั้งสองได้ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดด้วยความเข้าใจอันดีและความเคารพซึ่งกันและกันในการกระชับความร่วมมือในทุกๆด้าน ทั้งในระดับทวิภาคีและในบริบทของอาเซียนกอบกับความมุ่งมั่นร่วมกันรวมทั้งการสนับสนุนของท่านประธานาธิบดีความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนของทั้งสองฝ่ายในด้านการค้าการลงทุนการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการเกษตรและการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาจะงอกงามแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปเพื่อสร้างเสริมประโยชน์สุขเป็นเอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาพิไทยมหาวชิราลงกรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชบรมโอกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลอองพระบาทวันนี้เวลา16นาฬิกาส6มนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกนวังสัปทุม พระาราชทานพระราชวรโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาพาประธานคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติและคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเดินทางมาประชุมคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถมัมภ์ เพื่อพิจารณาตัดสินผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี2567ประชาชนและนักเรียนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาพรวลัยลักษ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรขัตติยราชนารีที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มเร็งวิทยาจุฬาพรโรงพยาบาลจุฬาพรเขตหลักสี่ สมักรพระราววังได้เปิดให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าลงนามถวายพระพรหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวลัยลักษ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างขวัตวรขัตติยราชนารีอย่างต่อเนื่องมีประชาชนตลอดจนผู้เข้าร่วมการกิจกรรมแนะแนวทางการศึกษาสายแพทย์และวิทยาศาสตร์สุขภาพจากรชาชวิทยาลัยจุฬาภรในโครงการ c r a Open House ประกอบด้วยคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสถาบันการศึกษาต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนจำนวน57โรงเรียนต่างพร้อมใจกันไปลงนามถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพานามัยสมบูรณ์แข็งแรงด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนรุ่นใหม่สนใจในสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ ตอบสนองต่อความต้องการของประเทศพร้อมให้บริการสุขภาพของคนไทยอย่างยั่งยืนประชาชนสามารถไปลงนามถวายพระพรได้ที่โรงพยาบาลจุฬาพรสถาบันวิจัยจุฬาพรและพระตำหนักจักกรีบงกฎจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่เวลา9นาฬิกาถึง15นาฬิกา30นาทีทุกวัน จะมีการจัดโครงการปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชนในวันเสาร์ที่2องพฤศจิกายน2567เวลา7นาฬกาถึง20นาฬกา30นาทีณหอประชุมกองทัพบ,บกถนนประดิษฐ์มนุธรรมเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครซึ่งจะเป็นหนึ่งวันที่ได้เรียนรู้หลักการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ของพระพุทธองค์และนำไปใช้ได้กับชีวิตในทันที เหมือนกับหลายคนที่ได้นดไปใช้แล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองทั้งสุขภาพความสัมพันธ์การใช้ชีวิตในทุกมิติสามารถดูรายละเอียดและกดลิงก์เพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการได้ทางเพจธรรมนาวาวังเรือหลวงแห่งธรรมหลังจากที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วจะมีการประกาศรายชื่อผู้เข้าร่วมโครงการในวันที่22ตุลาคม2567ทางเพจด้วยเช่นกัน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัตรพึ่งทองสวัสดีครับ